คณิตศาสตร์ ป.4 คอร์สสอนออนไลน์ภาษาไทย by คุณครูใหญ่ อาจารย์ธนกฤษศรีใส เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอน1,000,000%สนใจ โทร 0825417999 แบบฝึกหัด 1.1 ข้อ 1 เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวน ข้อ 3 นะคะ มีหลัก หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสน นะคะ หลักแสนมี 1 2 3 ก็คือ 300,000 หลักหมื่นมี 1 2 3 4 ก็คือ 40,000 หลักพันมี 1 ก็คือ 1,000 หลักร้อยมี 1 2 3 4 5 ก็คือ 500 หลักสิบมี 1 2 ก็คือ 20 หลักหน่วยมี 1 2 3 4 5 6 นะคะ ก็จะได้ว่า 341,526 นะคะ เขียนเป็นตัวเลข ฮินดูอาราบิกนะคะ ก็จะได้ว่า 341,526 นะคะ ต่อไปเขียนเป็นตัวเลขไทยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ 341,526 ตัวเลขไทย 341,526 เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ ก็จะได้ 341,526 นะคะ ตัวหนังสือ 341,526 ข้อ 3 นะคะ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก 341,526 ตัวเลขไทย 341,526 ตัวหนังสือ 341,526 อยากเก่งคณิต คิดถึงคุณครูผึ้ง